ข้อหาแจกเงินตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 ของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2545 ปกติคนเราทำบุญก็ควรจะได้บุญ แต่นี่ทำเยอะเกินไปหน่อย ก็เลยได้บาป ตามในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช 2545 เป็นกรณีของการไปใช้เงินเพื่อจูงใจให้ผู้อื่นมาเลือกตนเอง ตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 บอกว่ากรณีนี้มีความผิดทางกฎหมาย ก็ให้กรรมการการเลือกตั้งนั้น สามารถถอนสิทธิ์ผู้ลงสมัครเลือกตั้งเป็นเวลา 1 ปี และนอกจากนั้นเป็นความผิดทางอาญา ก็เป็นโทษจำคุก 1 ปี หรือปรับ 20,000 ถึง 200,000 บาท รวมทั้งคดีแพ่ง มาตรา 99 สามารถฟ้องร้องผู้กระทำผิดได้ การกระทำผิดที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ บทละครเรื่องนี้ที่เราทำให้ท่านชม เป็นความรู้และความเพลิดเพลิน เรื่องราวทำบุญได้บาปก็ได้จบลง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 หมวดวิชาการสังคมศึกษา ขอขอบคุณค่ะ